We no recon.
หาทำก็ตายเรื่อยๆนะครับ หาทำก็ตายเรื่อยๆนะครับ ตายหนึ่งครับ เราให้นะต้องสองตัวพอนะ
Left side.
มาแล้วนะ
เฮ้ยชั้นสองชั้นสองตัวนึง
One for ten.
ตาเราให้นะ
He planting.
One enemy remaining.
ตาเราให้นะไม่ต้องห่วง
Spike planted.
ตาเราให้นะไม่ตายเยอะเลยเดี๋ยวตาเราให้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาเราให้ไง
JohnOlsen บอก
วิ่งไม่ตายดิเหี้ยโง่ เหี้ย กูชอบ มีอะไรจะพูดเปล่า
<laughs>
ไปแล้วหนึ่ง
Reloading.
มันวอลเอนะเรือได้เรือได้
วอลวอดาววอดาววอดาว
เอบีเคลียร์บีเคลียร์
Come on.
Can go B now. One no man.
Last player standing.
นายขี่ดอกทองช้างเย็ดเอ้ยมันวิ่งเคี้ยอะไรของมันวะ กูก็วางเป้าซะเพื่อเลยเฮ้ยเอาได้
One enemy remaining.
Three down.
Kick right, right kick, kick right, right kick and jumping.
มึงขับคุยอะไร
ใครวะ
คุยเอ้ย
ไอจีนเหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออไอ้เหี้ยจีนไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยทำไมปิงมันเท่าคนไทยเลยวะ
Reloading.
Nice smoke.
วอดาววอดาวเพื่อน
โดนหลังตุ๋ย
เออ
กาฟังนะ
Orange.
โอ้บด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 
บดบดเลย
Poison orb emitting.
ดีฟิวแล้วบอก
Poison's off.
ดาวดาวดาว
Reloading. Enemy spotted.
One enemy remaining.
44 44.
สวยมันมองมันมอง ลาชวนเลย
ไปตาลเตียน
Yeah, plenty.
เราไปนำหน้าทำไมอ่ะ
Toxin screen down.
ไอ้โดนฆ่าตายไอ้เหี้ยรีบจังเลยไอ้เหี้ย
แต่ไม่กันเสร็จ
ตาใจเย็นตาใจเย็นไอ้เหี้ย
ล่าสุด
เหี้ยดีไม่โดนก๊อกฆ่าตายมึงเนี่ย คนอย่างมึงน่าจะโดนเขาฆ่าตาย
ตาเลย
อะไรตานี้เรานานแหละ
อะไรนะ
อันนี้ตานี้พนันอะไร
ตา
ดูร้อนแรงนะ
ตอนนี้มันพนันว่ากูกับมึงใครเยอะกว่า
Where we go Superbuss?
โอเค
เฮ้ย
We go B โอเค
I'm coming for you, Sabine.
เออดีเยอะเออใจเย็นหน่อยน้องมาอยู่
JohnOlsen and Superbuss.
Poison orb emitting.
Let's go.
สวยแมน
เออ
โอ้โห
One enemy remaining.
โอ้โห โกโก้ซัมบัสอ้าว sorry
กูเรียกชื่อพ่อกูอีกแล้วอยากเห็นไหมอ่ะมีปะมี
No man
We go A we go A we go A we go A คำดาวคำดาว
คนซ้ายคนซ้าย
Last player standing. Spike down A.
ไอ้นายหีลุยไทยดอกทองช้างเย็ดลูกกะลีเฮ้ยone more screen
Have the spike.
ไอ้ตาลสกรีนไว้ตัวหนึ่งอ่ะ เห็นไหมเอาแม่งดิเอาแม่งดิเพื่อนเอาแม่งดิมึงเดินไปล่าแม่งเลยมึงเดินไปล่าแม่งเลยไวเปอร์มันแฟงมันดันมาจากบีไวเปอร์อ่ะ
ใจเย็นดิบัส
เอ้ยมันกระโดดลงเห็นปะได้ยินปะ CT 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 ขวามือนั่นแหละไวเปอร์มันแฟงเว้ยมาจากด้านหลังเว้ยกระโดดลงข้างล่างข้างล่างเลย
Thrifty.
โอ้บัส
ไอ้ได้หีลูกไทยลูกกะหรี่อ่ะเหี้ยไอ้ตัวว่ามันให้หัวกูเม็ดเดียวน่ะเพื่อน
มึงจะเป็นนักพาก
กูมีพาร์ทโบ
อะไรนะ
โซนิกอยู่นะ
ไม่ฝึกภาคอยู่
แทงก่อนเดี๋ยวกูไปโยนให้ไม่ต้องห่วง
I will there, okay?
ไอ้แทงกูเสียใจแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
มึงอยากได้ความชนะถ้ามึงอยากชนะกูขนาดนั้นล่ะบัส
พ่อมึงดี
No?
Keep up.
I'm a somebody. Oh, I'm a
โอ้
Gotta go. Here we go.
เจ็ด on B เจ็ด on B เจ็ด on top
Poison's
เจ็ด and Viper on B main guys.
Okay.
Welcome to my world.
He's on site, on site.
Jet still B main. I think you can for man or man or. Hey, Jet.
Poison's off.
Jet go back.
Yeah, I plan for snowman. For C.
Wait,
You will not kill my ally.
CT, I mean con mid đồ.
Poison orb emitting.
One boiler.
Poison's
One more. Going kitchen.
เฮ้ย ông đón nhấp cơn bổ, đón đây.
เดี๋ยวตันเอาเราก่อนกูได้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 
อ๋อ snowman ฉันที่กันไปเกิด
One enemy remaining. Last player
จะตายจะตาย
กูได้
Watch out.
ปากจะจูบกันอยู่แล้วกูได้นะ
Watch out.
ไม่ทันไม่ทันไม่มีเวลาโนทันเฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างมาข้างล่างมา อุ้ย มิด3ตัวให้ตายเธอโรบินเลย มันไม่มีใครอยู่เอเลยตัน มี3ตัวเพื่อนโอ้โห
โอ้ย guys so lucky
เออลัคกี้พ่อกูยิงหัวไว้กินไอ้สัตว์ตามหน่อยดิ
Last player standing.
One snowman.
ทำอะไรอ้วน ฮะ
Just let them try to catch me.
Poison's off.
เว้ยเว้ย นะหีวอยังไม่มีเลยสัตว์
One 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 hundred.
เฮ้ย
I'm out of here.
สู้เขาดิสู้เขาดิสัตว์สู้เขาดิเอาอยู่ไหนอะเอา
On top on top
on top on top on top โอ้โหโอ้โหรีไวรีไวมีรีไวมี รีไวมี easy
ไอ้เหี้ยมึงดูสถานการณ์บาสเหี้ยรีไวมีรีไวมีรีไวมีพ่อมึงดิเหี้ย สถานการณ์บาสเหี้ยจะเอาแต่ที่หนึ่งที่สอง สถานการณ์ บาสเหี้ยคิดสิบาส
โอเคมาได้เวลาความตั้งใจแล้ว
จะไปตุ๋ยไปหายเหวเหี้ยอะไรของมึงก็ไปไปไป เหี้ย รีไวมีรีไวมี
go B go B go B let's go เฮ้ยตามไป B ได้ตาม
Go B man go B man
ตามไป B ตามไป B
Go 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 อะไรนี่ สวยพี่ชาย
Toxin screen down.
เฮียตามกูไป10นายเฮ้ย ลูกอีเฮียเนี่ย
โอ้โห
กูบ้าแล้วนะเว้ยมากดดันเว้ย
I bro. If you die, I'm die. Don't die, I'm noob.
Okay, I die if you, I die if you.
Let's die together.
Hey, you mark him or not, bro? Not right?
มัน
อย่าอย่า
Player standing.
โอ้ย
One enemy remaining.
On top, on top.
On top, on top, on top.
On top?
Yeah.
He liar, bro. He liar.
โอ้ เฮ้ย
Here, also.
Wall raised.
Oh, here.
Poison's off.
Come back, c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 ome back. Come here, come here.
Oh fuck.
Come here, come here, come here.
Toxins
Come here, come here.
I'm stuck, bro.
Come here, come here, come here, come here, bro.
Yeah, bro, yeah, bro. Come here.
Two in front of me.
Look on front. Nice.
What the? Oh.
Do can that.
Then go back now.
เฮ้ยตามไป11แล้ววะน้อง4ตัวใช่ป่ะ
Bad bro not bad
4ตัว4ตัวเดี๋ยวเราเอาเลยเราแบบถอดวิญญาณเลยโอเคป่ะเดี๋ยวเราถอดวิญญาณเลยนะไอ้กินโคมามาก <laughs> เอาไอ้ยี่กินกูนึกว่ายิงเยอะไอ้สัตว์ได้อีกคน3 32ไอ้ กูแบบไอ้เหี้ยมันสื่อสารกันดีจังวะวิ่งทำนู่นทำนี่
วิ่งมงอย่างเดียวไงไอ้เหี้ย
ใช่มันออกแนวซับ
พี่ชาย
I'm gonna try
ว่าเอว่ะตาม
เอ๊ะ So far it's
เอแล้วครับ
โอ้
ว่า
55 55 55. Oh, you can hear.
I can hear you.
ทำเราโอ้ย5ตัวครบ5ตัวครบวิ่งเลยวิ่งเลยกูวิ่งเลยดาบน้ำพี่ต้องตีด้วยค้อนโดนไฟร้อนวะดาววะดาว
Last player standing.
โอ้ว้าวมาเลย
เลยยิงเขาวิ่งมาเลยแล้วปืนกูนี่จะไปตุ๋ยได้ไหมเนี่ยเฮียกูวิ่งกลับดีกว่ามั้งเฮียมันตุ๋ยโคตรเร็วเลยว้าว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 ระวังมันทะลุนะระวังมันทะลุนะหน้ามันมาแล้วน่ะ
Jen
เฮ้ย second floor second floor เฮ้ยตาลใจเย็นอย่ายิงเยอะเพื่อนตาลใจเย็นมันวางยังมันวางยังมันวางยัง
ยัง
แล้วก็มีพิษ
under under under
โอ้วันแห้ว
Last player standing.
แต่ปืนกูก็เฮี้ยมากด้วยเฮ้ยไฟมันแรง
Spike planted.
โหยได้เฮ้ยมันยากเย็นจังวะ
มีโนรีคอน
หาทำก็ตายเรื่อยๆนะครับหาทำก็ตายเรื่อยๆนะครับตายหนึ่งครับเราให้นะสองตัวพอนะ
Left side. Left side
แล้วนะ
เฮ้ยชั้นสองชั้นสองตัวนึง
One for ten.
ตาเราให้นะ
He planting.
One enemy remaining.
ตาเราให้นะไม่ต้องห่วง
Spike planted.
ตาเราให้นะเดี๋ยวตาเราให้
So
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาเราให้ไง
JohnOlsen บอก
วิ่งไปตายดิเหี้ยโง่เหี้ย
Will expect them to work.
กูชอบมีอะไรจะพูดเปล่า
Remember, bullets
ไปดับไปเลยดับไปเลยดับไปเลย
เอาไปดิเอาไปเอาไปเอาไปอ่ะ
เฮ้ยมึงดับไปเลยเออ
เอออยากได้อะไร10ตัวทันไหม
10ตัวเหรอ ตอนนี้เอ็ดเลย
Toxin screen down.
โอ้ยมาจากวิ่ง
One enemy
โอ้ย
Spike down B.
Yellow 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 yellow. โอ้ lucky มากมาก
Yeah, lucky it's okay man, it's okay. เอาปืนอีกเปล่า ปืนอะไรเป้าสไนว่าจะได้ยิงเอาง่ายๆหน่อย เอาปืนอีกเป้าสไนอ่ะจะได้ยิงง่าย
มึงลั่นไอ้ยังมึงลั่นไม่สุดในชีวิตแล้วปกติร้องยังหมาไอ้เหี้ย
ดูแลตัวเองด้วยเพื่อน
You will not kill my ally.
ๆมาดิ
Nice one.
Spike down A.
โอ้ย
Stealing sight.
โอ้ยหันมามองมันหน่อยวิ่งตีจะแตกแล้วโมว่า
Cutting their vision.
ไม่ใครหันมองแม่งเลยเฮีย
Welcome to my world.
ไปหาไปแล้วไอ้เฮียตัวเฮ้ยสามตัวเลยสามตัวเลย three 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 three
Three,
ได้
Spike down A. Last player standing.
โอ้ยตัวนี้ยิงหัวเราด้วย มันเหลือเฮียอะไรอะตายแล้ว มันยิงหัวไปแล้วน้อง มันติ่มแล้วมันติ่มแล้วไอ้เสกมันบอกไม่ไหวแล้ว
มี no heal
กูเลน่าไม่ไหวเลน่ามันลั่นเกินว่ะเพื่อน
Cutting their vision.
นั่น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 เฮ้ย
30 seconds left.
เลน่ามันลั่นจริง เลน่ามันลั่นจริงเพื่อนเราสู้มันไม่ไหวหรอก เลน่ามันวิ่งมาอย่างนี้เลย มันหาเสียงไม่เจอแต่มี่กูจะแพ้แต่มี่กูจะแพ้ครับ
ไปไหนไวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ มึงแพ้ว่ะตาล
10 seconds left.
โอ้โห nice one
รอคิวไอ้เหี้ย
You didn't say lucky?
Continue
Fucking lucky.
Yeah, again and
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรอ่ะพี่ชายพี่เพิร์
again. Again and again.
ทำอะไร
Thank you.
จะให้ความหวัง ตอนนี้กี่ตัวนะ14ตัว โหเฮียเอสองใต้ไม่ได้เลย ต้องยื้อว่ะ ต้องยิง4ตัวเรายื้อให้แพ้
Nice.
ไปปั๊มคิวเร็ว ปัดง่ายสุดไปดักมัน กลับฐานไปจะได้อีก3คิวป่ะเพื่อน
ไม่กลัวตรงนี้เลย
เลยเหรอ
เออ
เสียใจมึงได้เดี๋ยววะเพื่อน เอาทำไมล่วงอ่ะ
ไม่เดินมาโอ้โหโดนพิษอีก
ไปดักดีกว่ามั้งดูทรงแล้วไม่น่าได้ตะคิวเลยไปดักดีกว่ามั้ง เอาเศษเอาหมดแล้วเนี่ยไปดักดีกว่ามั้ง
One enemy remaining.
เสกเอาหมดเลย
Last player standing.
Hey, what the fuck, Viper, you doing, man?
Yeah, man. What the fuck doing, Viper? Are you okay, man?
ไม่เจอ
What the fuck, Viper, you doing, man?
Yeah, man. Are you okay?
ไอ้ไรกูไปดักมันยิงหมดเลย
โอ้โห
B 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 B
บีอีกแล้วเฮียตามนำนี้ไปเลยเพื่อน
โอ้ยมันรู้
อยู่ไหนใครตัวเฮียอะไรมิดเหรอไวเปอร์
ไอ้ยูแค่รีวันรีวันแค่เบียวเบียวเรนจ์
ว่าอะไรสัตว์
วันมอไวได้ Go back to A.
ใช่เหรอ
One more mid.
One enemy remaining.
Oh.
Spike down. Attacker spawn.
อยู่ไหนที่เบสเหรอเดี๋ยวหมดแล้ว
Let's go,
GG, man.
Let's go time, bro. Let's go, man.
What the fuck? I'm so noob, bro.
<laughs> It's okay, man.